และนี่คือสามสงครามที่สั่นสะเทือนโลกฟุตบอล บนพื้นหญ้าสีเขียว เราได้เห็นทั้งการแข่งขัน ชัยชนะ และน้ำตา แต่นอกเหนือจากเกม 90 นาทีแล้วนะครับ ฟุตบอลไม่เคยแยกขาดจากโลกแห่งความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของสงคราม และวันนี้นะครับ เราจะย้อนรอยไปดู 3 สงครามครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เพียงแค่หยุดเกมการแข่งขัน แต่ยังเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของวงการฟุตบอลไปตลอดกาลครับ แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดบันทึก และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ สงครามที่ 1 มหาสงครามโลก ย้อนกลับไปในยุคที่โลกทั้งใบถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้ง นั่นคือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ครับ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายในสนามถูกแทนที่ด้วยเสียงระเบิด ลีกฟุตบอลทั่วยุโรปต้องหยุดการแข่งขันลงอย่างไม่มีกำหนด นักฟุตบอลอาชีพนับหมื่นคนต้องวางสตั๊ดและหันไปจับปืนเพื่อรับใช้ชาติ และหลายคนไม่ได้กลับมาที่สนามอีกเลยครับ วงการต้องสูญเสียดาวรุ่งและนักเตะมากฝีมือไปในสมรภูมิรบอย่างน่าเศร้า แต่ท่ามกลางความโหดร้ายนะครับ ก็มีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้น ในวันคริสต์มาสปี 1914 ทหารอังกฤษและเยอรมัน ได้วางปืนลงชั่วคราวและออกมาเตะฟุตบอลกันณดินแดนที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของระหว่างแนวสนามเพาะครับ และหลังจากมหาสงครามโลกจบลงนะครับ ฟุตบอลกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเยียวยาผู้คนและฟื้นฟูชาติ แต่อย่างไรก็ตาม บาดแผลจากการสูญเสียก็ยังคงฝังลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของทุกสโมสรครับ สงครามที่ 2 สงครามฟุตบอล โดยปกติแล้วนะครับ ฟุตบอลมักจะเป็นเหยื่อของสงคราม แต่ในปี 1969 ฟุตบอลกลับกลายเป็นชนวนของสงครามซะอย่างนั้น นี่คือเรื่องราวของสงครามฟุตบอล หรือสงคราม100 ชั่วโมงระหว่างเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัส โดยความจริงแล้วนะครับ ทั้งสองชาติมีความขัดแย้งเรื่องพรมแดนกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมา คือการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 3 นัด ที่เต็มไปด้วยความดุเดือดและการจลาจล หลังจากจบเกมที่ 3 นะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูต และทั้งคู่ก็เริ่มใช้กำลังทางทหารเข้าสู้รบกันในที่สุดครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงครับ ที่แสดงให้เห็นว่าอารมณ์ร่วมในเกมกีฬา ก็สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่อันตรายได้ครับ และสงครามที่ 3 สงครามยูโกสลาเวีย ในยุค 90 นะครับ ทีมชาติยูโกสลาเวียได้ชื่อว่าเป็นบราซิลแห่งยุโรป พวกเขาเต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์จากหลายเชื้อชาติ ทั้งโครแอต เซิร์บ บอสเนีย หลายคนมองว่านี่คือทีมที่สามารถก้าวไปคว้าแชมป์โลกได้ แต่หลังจากการล่มสลายของสหภาพยูโกสลาเวีย และสงครามกลางเมืองที่ตามมา ก็ได้ฉีกทำลายดรีมทีมทีมนี้ออกเป็นเสี่ยงๆครับ เพื่อนร่วมทีมที่เคยเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กันนะครับ ก็กลายเป็นศัตรูในสนาม ทีมชาติยูโกสลาเวียถูกแบนจากการแข่งขันยูโรปี 1992 และฟุตบอลโลกปี 1994 อีกด้วยครับ แม้หลังจากนั้นนะครับโครเอเชียที่แยกตัวออกมาจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าอันดับ 3 ฟุตบอลโลกได้ในปี 1998 โดยมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้แฟนบอลทั่วโลกต้องเสียดายว่า หากพวกเขายังรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทีมยูโกสลาเวียชุดนั้นจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน ทั้ง 3 เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพความขัดแย้ง ความรักชาติ ความสูญเสีย และความหวังของมวลมนุษยชาติครับ และทุกคนล่ะครับคิดว่าสงครามส่งผลกระทบต่อฟุตบอลอย่างไรบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ